ครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ฟุตบอลรายการที่เก่าแก่ที่สุดในเกาะอังกฤษครับนั่นก็คือฟุตบอลรายการ เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้พบลิเวอร์พูลนะครับก็ในวันนี้นะครับเวลาตามบ้านเราก็ สามทุ่มครึ่งนะครับเราก็มาดูซิว่าการวิเคราะห์เกมหรือว่าพรีวิวก่อนเกมเนี่ยมันจะมีข้อมูลอะไรที่ทำให้พวกเราน่าติดตามและก็น่าสนใจกันได้บ้างนะครับเราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าเราเล่นกันที่สนามเวมบลีย์นะครับในคืนนี้ผู้ตัดสินก็ได้แก่ไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ ไปดูกันว่าผลการ แข่งขันหรือว่าผลงานเจอกันล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับเราไปดูในพรีเมียร์ลีกก่อนว่าตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ทั้งแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลนี่ก็ยังขับเคี่ยวกันเป็นที่หนึ่งและที่สองของตารางเราไปดู นัดที่เจอกันในเลกแรกเนี่ยวันที่สามตุลาเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นเปิดแอนฟิลด์เอาเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้สุดมันเหมือนกันนะในเลกแรกนัดแรกนะครับเสมอกันไปได้สองประตูต่อสองนะครับแล้วก็มานัดที่สองในพรีเมียร์ลีกนะครับ เจอกันเมื่อวันที่สิบเมษายน ที่ผ่านมานั่นก็ถือว่าเป็นเกมหยุดโลกอีกคู่หนึ่งถือว่ามันสุดๆนะครับก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเปิดบ้านเอาเสมอลิเวอร์พูลไปได้ครับสองประตูต่อสองในเกมเรียกว่าสู้กันด้วยกลยุทธ์ที่เป็นฟุตบอลสมัยใหม่จริงๆถือได้ว่าเป็นคู่ที่ทำให้ฟุตบอล วงการฟุตบอลทั่วโลกนั้นกระตือรือร้นหรือว่าตื่นตัวในฟุตบอลสมัยใหม่กันอย่างน่าดูชมเลยครับในในคู่นี้ที่ผ่านมานะครับนั่นก็เป็นผลงานในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมอันนี้เราไปดูฤดูกาลที่ผ่านมาที่ครับว่าผลงานเป็นยังไงในเลกแรกนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเปิด อติฮัดสเตเดียมนั้นเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งและใน เลกที่สองเกมที่สองวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นลิเวอร์พูลนั้นเปิดบ้าน แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สี่ประตูต่อหนึ่งโอ้โหถือว่าขาดเลยในนัดนี้นะครับก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนในวันนี้เราจะมาดูกันว่าในเกมที่เป็นฟุตบอลเก่าแก่ที่สุดของในเกาะอังกฤษเนี่ยรายการ เอฟ เอ คัพเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงเราต้องไปติดตามชมกันนะครับ ทีนี้ เเราไปดูว่า ใน เอฟ เอ คัพเนี่ย ผลงานใน เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับรอบสามนั้นสามารถเอาชนะสวินดอนไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งในการออกไปเยือนสวินดอนนะครับแล้วก็รอบที่สี่นั้นเล่นเกมเหย้านะครับสามารถเอาชนะฟูลแลมไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนรอบที่ห้านั้นไปเยือนปีเตอร์โบโลก็ สบายๆครับชนะกลับมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนรอบแปดทีมสุดท้ายนั้น ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันก็ผ่านมาได้อีกสี่ประตูต่อหนึ่งนั่นก็คือผลงานใน เอฟ เอ คัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบสามรอบสี่รอบห้าแล้วก็รอบแปดทีมสุดท้ายเข้ามาถึงในรอบรองวันนี้นะครับ เราไปดูผลงานห้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันที่สิบสามเสมอกับแอตมาดริดนะครับไปเยือนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ เสมอลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็ชนะแอตมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็วัน ที่สองเมษายนนั้นชนะเวลลี่สองประตูต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบมีนานั้นชนะเซาท์แฮมป์ตันสี่ประตูต่อหนึ่งในเกม เอฟ เอ คัพนั่นก็เป็นห้านัดหลังสุดนะครับผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีผลงานเรียกได้ว่า สวยเลยนะครับว่าชนะ สามแล้วก็เสมอสองถือว่าเป็นเกมเป็นเป็นสัปดาห์ที่คฤโหดเหมือนกันหนักเหมือนกันนะครับมีเอ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสองเกม ใน ห้าหก วันที่ผ่านมาเรียกว่าได้นะครับก็เจอแอตมาดริดนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่หนักที่เพิ่งผ่านมาในวันที่สิบสามเนี่ย แมนซิตี้เองเนี่ยออกไปเยือนแล้วก็เกมนั้นน่ะดุเดือดมากนะครับมี เรียกว่าหัวล้างข้างแตกกันไปเลยนะครับฟิลโฟเดนยังมีเดอะบอยที่เจ็บ แล้วยังมีคายวอลเกอร์ที่เจ็บอีกของ แมนซิตี้นั่นก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่หนักแล้วก็ยังในสนามยังไม่พอคู่นี้ก็ยังออกมามีปัญหากันในอุโมงค์อีกนะเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวก็ยังมีปัญหาอีกเรียกได้ว่าคู่นี้ดุเดือดเหมือนกันนะครับนั่นก็เป็นผลงานห้านัดหลังสุดแล้วก็สถานการณ์ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีนี้เราไปดูว่าการคาดการณ์ว่า คิดว่าแมนซิตี้นั้นจะออกมารูปแบบอย่างไหนจะจับตัวผู้เล่นอย่างไรเราไปดูกันครับว่าเป๊ป กูเดียล่านั้น นัดล่าสุดที่บุกไปเสมอแอตมาดริดศูนย์ประตูต่อศูนย์เนี่ยที่บอกได้ว่าเกมเนี้ยมีการตะลุมบอลกันแบบโอ้โหสองทีมนั้นวุ่นวายกันไปหมดต้องหยุดไปถึง เจ็ดแปด นาทีเลยครับนะกว่าจะเข้าทะลุเข้ารอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเจอกับเรอัลมาดริดได้ว่าหนักอีกโอ้โหเริ่มมาเลยตั้งแต่ทั้งคายวอลเกอร์เควินเดอร์บอย นะครับฟิลโฟเดนพวกนี้มีอาการบาดเจ็บแต่ก็ดีที่ว่า แมนซิตี้เองเนี่ยยังได้รูเบนดิอาร์สปราการหลังเนี่ยหายเจ็บกลับมานะครับหายเจ็บเรียกว่าต้นขานั้นกลับมา อาจจะได้ลงเล่นพื้นที่ในแผง back four วันนี้ ยังไม่แน่ใจนะถ้าเกิดถ้าลงได้ก็อาจจะต้องปรับจอห์นสโตนไปยืนทางขวาแทนหรือว่า ใช้ กอนเซโลไปยืนแทนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็มีตัวเลือกนะครับอาจจะมีนาธานาเก้ลงมายืนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็ถือได้ว่าถ้าเกิดดีอาร์ตกลับมาแล้วแล้วลงไปเนี่ยแผง back four ก็ถือยังได้ว่ายังพอพอสมบูรณ์แบบอยู่ในในเรื่องของแผง back four นะครับ หรืออาจจะมีทางฝั่งซ้ายยังมีเอ่อชินเชนโก้อีกคนหนึ่งเนี่ยที่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้รับ หน้าที่ลงไปเท่าไหร่ก็อาจจะเอาชินเชนโก้ลงไปยืนทางด้านซ้ายอะไรเงี้ยปรับเอาเป็นสโตนไปยืนขวาดีอาร์ตลงไปยืนคู่กับลาป๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนแดนกลางเนี่ยการคาดการณ์แน่นอนละต้องเป็น โรดี้แน่ๆตัวหลักแล้วก็อีกายกุนดูกันอาจจะต้องลงมาแทนเดอะบอยอ่าอีกคนนึงอาจจะเป็นเบร์นาโดซินวาซึ่งซึ่งต้องบอกได้ว่าเบร์นาโดเนี่ยสองสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าฟอร์มเนี่ย peak มากนะเป็นคนโฮบอลจ่ายบอล เตะบอลหลังลายได้ดีคนหนึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเบร์นาโดเนี่ยในสไตล์ที่เขาเลี้ยงทะลุแหวกแหวกไปแหวกมาแต่ต้องให้เป๊ปเปลี่ยนมาแท็กติกมาเล่นในการเป็นโฮบอลรับลงมาเอาบอลจากแผง back four แล้วก็เป็นคนเปิดไปพื้นที่หลังลายเนี่ยซึ่งซึ่งเกมเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเราเห็นได้แล้วว่าเบร์นาโดเนี่ยเบร์นาโดซินวาเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับในในในเกมนะส่วนข้างหน้าสามคนเนี่ยทั้งลาฮิมสเตอร์ลิงยังมีเอ่อกาเบรียลเจซุสยังมีเอ่ออะไรฮะ เอ่อ ฟิลโฟเดนพวกเนี้ยก็อาจจะยังมีแจ็คกิลลิตอีกนะพวกเนี้ยก็อาจจะได้ลงสับเปลี่ยนกันไปก็แล้วแต่ว่า ทางด้านเป๊ปนั้นจะเลือกใครนะแต่วันนี้คาดคาดคาดการว่า ทางด้านแกเบรียลเจซุสอาจจะได้ลงหรือว่าทางแจ็คกิลลิตอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ไม่ได้ลงในแมตช์สองแมตช์เป็นตัวจริงเนี่ยอาจจะได้ลงกลับมาแทนอีกคนนึงก็อาจจะเป็นสเตอร์ลิงไม่งั้นอาจจะต้องพักฟิลโฟเดนก่อนเพราะว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บมีอาการล้าอะไรเงี้ย เป๊ปก็ยังสามารถ rotate rotation นักเตะได้ในแผงหน้าอันนั้นก็คือความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือว่าสภาพทีมเนี่ยตอนนั้นตอนนี้เขามีประมาณอย่างนี้ว่าว่า จะเป็นอย่างไรคราวนี้คาดการณ์นะการคาดการณ์ว่า สิบเอ็ด คนเนี่ยที่จะได้ลงเนี่ยแน่นอนประตูก็ต้องเป็นเอ่อ แอเดอร์สันแน่นอนอาจจะมีเอ่อ เอ่อกอนซาโลจอห์นสโตนอลิกลาป๊อกซินเซนโกหรือว่าจะเป็น กลางๆกับเบร์นาโดซินวาโรดี้กุนโดกันข้างหน้ากับเจซุสลาฮิมสเตอร์ลิงแจ็คกิลลิตอะไรประมาณเนี้ย โผของซิตี้ผมคาดว่าจะประมาณนี้อาจจะมีดีอาร์ตมาสอดแทรกแต่ดูแล้ว ความสมบูรณ์ของดีอาร์ตในเกมใหญ่ๆแบบนี้ อาจจะทำให้เป๊ปนั้นยังไม่ไม่กล้าส่งลงมาเล่นหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนลงมาช่วงในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายหรือยี่สิบนาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยเราต้องไปดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็เป๊ปอาจจะเปลี่ยนแท็กติกยังไงที่ลงไปสู้กับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับอันนี้ก็เป็นของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีนี้เราไปดูทางด้านลิเวอร์พูลบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะเราไปดูว่าลิเวอร์พูลนั้น ในรอบสามเนี่ยเขาเตะกับ ชูบูรี่เล่นในบ้านชนะมาได้ สี่หนึ่ง รอบสี่ชนะคาร์ดิฟนะเหย้าอีกแล้วก็รอบห้าชนะนอริชเกมเหย้าอีกโอ้โหรู้สึกว่าเหย้าสามนัดติดเลยถือว่าโชคดีฮะเล่นเกมเหย้าสามนัดแล้วก็รอบแปดทีมเนี่ยก็ไปเยือนฟอเรสต์ก็ถือว่าเกือบจะชนะเนี่ยหนึ่งต่อศูนย์เนี่ยโอ้โหวันนั้นจำได้เลยว่า เลือดตาแทบกระดันกระเด็นเหมือนกันนะครับทางด้านลิเวอร์พูลกว่าจะชนะได้นะครับทีนี้ไปดูผลงานห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูล นะลิเวอร์พูลนั้น ไล่มาเลยฮะเมื่อ ล่าสุดเอาเอาเอาย้อนไปก่อนเลยฮะวันที่ยี่สิบมีนาเนี่ยชนะฟอเรสต์นะใน เอฟ เอ คัพ หนึ่งศูนย์ วันที่สองเมษาชนะวัตฟอร์ดนะครับวันที่ห้าเมษา ชนะ เบนฟิก้านะในเกมแชมเปี้ยนลีกนะไปเยือนชนะสามประตูต่อหนึ่งถือว่ามีแต้มตุนกลับมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ในวันที่สิบเมษาที่เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองสอง นะครับแล้วก็วันที่สิบสาม เกมเหย้ากับเบนฟิก้าโอ้โหเสมอกันสุดมันสามประตูต่อสามนะครับก็ถือได้ว่า ห้าเกม หลังสุดของลิเวอร์พูลนั้นก็มีสถิติที่เท่ากันเลยฮะชนะสามแล้วก็เสมอสองนะใกล้เคียงกันมากนะครับทีนี้เราไปดูสภาพทีมของลิเวอร์พูลว่าเป็นยังไงนะทางลิเวอร์พูลเนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ดูแล้วนะในเกมกับเบนฟิก้าในเกมแชมเปี้ยนลีกล่าสุดเนี่ยก็ รวมผลสองนัดเนี่ยก็เข้ารอบนะเข้ารอบมาด้วยประตูที่เหนือกว่านะครับแล้วก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะเป็นเกมที่ไม่ค่อยหนักแล้วก็ มีหลุยส์ดิอาร์ตรู้สึกว่าจะมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อย ว่าจะให้ลงหรือไม่ให้ลงอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่า นะแต่ทางด้านสามประสานเนี่ยก็ยังเป็นอาจจะเป็นโมเมดซาร่า ซาดิโอมาเน่อะไรพวกนี้ก็เป็นหลักๆของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฟานไดนะครับโรเบอร์สันอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องไปยืนแผง back four เหมือนเดิมนะครับส่วนมิดฟิลด์ก็แน่นอนแล้วเด็กเทโก้กันตาร่าฟาบินโยนะพวกนี้ก็อาจจะได้ลงกลับไปเล่นถือว่าความสมบูรณ์นั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย ค่อนข้างได้เปรียบ ได้เปรียบทางด้านแมนซิตี้อยู่ อยู่นิดหน่อยนะครับถือว่า สภาพความพร้อม การผ่านเกมที่หนักหน่วงไหมอะไรเงี้ยครับนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของลิเวอร์พูลนั้นก็มีอลิซงแบ็กเกอร์นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมาติฟฟานไดแอนดูโรเบอร์สันนี่ก็คือแผง back four นะครับส่วนทางด้านมิดฟิลด์สามคนนั้นก็มีฟาบินโญนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็เดียโก้กันทรานะครับแล้วก็แผงหน้าสามคนก็อาจจะเป็นโมเมดซาร่าซาริโอมาเน่หรือว่าหลุยส์ดีอาร์ตก็อาจจะมี ฟาเบโน โทษทีอาจจะมี เฟอร์มิโนเป็นตัวสอดแทรกเข้ามาเป็นข้างหน้าอีกคนหนึ่งก็อาจที่ขึ้นอยู่กับว่าเจอร์เกนคล็อปนั้นจะเลือกใช้ผู้เล่นในแดนหน้าแบบไหนหรืออาจจะเปลี่ยนแท็กติกกลางเกมแบบไหนนะครับครับทีนี้เราก็มาดูการคาดการณ์ระหว่างเกมนะครับว่าสอง สองทีมนั้นจะยกกลยุทธ์อะไรมาต่อสู้กันในวันนี้นะครับก็ จุดเด่นของแมนซิตี้ก่อนเลยครับชอบเล่นการครอบครองบอลหรือว่าการบิวอัพจากแดนหลังแล้วก็ชอบให้ลิเวอร์พูลขึ้นมากดดันแดนบนแล้วก็พอลิเวอร์พูลขึ้นมากดดันแดนบนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะตักบอลข้ามหลังลายไปที่ข้างหน้าอะไรประมาณนี้กลยุทธ์ที่ผ่านมานัดที่เจอกันล่าสุดนะครับก็ แมนซิตี้ชอบใช้กลยุทธ์แบบนี้นะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็อาจจะชอบตอนที่ในขณะที่ตัวเองไม่ได้ครอบครองบอลแล้วก็ใช้การตัดบอลได้แล้วก็โจมตีเร็วอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของลิเวอร์พูลนะในวันนี้ส่วนที่เห็นมานัดที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองทีมมีปัญหาในพื้นที่หลังลายเพราะนั้นวันนี้ลูกเกมจะออกมาเป็นแบบไหนเราต้องไปดูว่าช่วงแรกเนี่ย สองสองคนเนี่ยจะเลือกใช้แท็กติกแบบไหนเราถึงจะมาดูกันว่าลูกเกมมันจะออกมาอย่างไรนะครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนะส่วนผลการแข่งขันวันนี้แน่นอนนะสองสองทีมเนี่ย เสมอไม่ได้เสมอต้องเตะจุดโทษนะในเกมวันนี้ต้องมีผู้ชนะนะครับไม่มีไม่มี ไม่มีที่สำหรับผู้แพ้นะครับวันนี้ ผลที่คาดว่าจะออกมาเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าวันนี้คงจะต้องเสมอกันอีกนัดนะครับวันนี้ถึงถึงขั้นฎีกาอีกวันนะครับครับผม